สัปดาห์นี้นะครับอยู่กันที่กอล์ฟพีคนะครับวันนี้นะครับผมมี 5 วิธีตีไกลนะครับที่บอกเลยว่าแตกต่างจากคนอื่นแน่นอน เป็น 5 วิธีที่ผมจะสรุปก่อน และเดี๋ยวผมจะค่อยๆ ชี้แจงมาว่าคืออะไรบ้างนะครับ1นะฮะ การยืดเหยียดนะครับผม2นะครับ การหมุน 3นะครับความเร็วครับ4นะครับมุมเข้า 5 การหายใจ แปลกไหมครับบางคนอาจจะเฮ้ยทำไมมันดูเป็นคำศัพท์ที่ง่ายมาก จริงๆเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าการตีไกลเนี่ยต้องทำให้ง่ายที่สุด อย่าทำให้ยาก 1เรามาแจ้งกันนะครับ คือการยืดเหยียดนะครับ เราจะออกแรงได้เยอะมากเลยก็ต่อเมื่อร่างกายเราเนี่ย ยืดออกไปสุด ไม่ว่าในมุมไหน เช่น ในกรณีที่เราเนี่ยจะต่อยแขนหรือว่าต่อยมวยนะครับ ถ้าแขนเรายังลักษณะที่เป็นลักษณะที่งออยู่เนี่ย แขนเราเนี่ยจะออกแรงได้ไม่สุด ถ้าแขนเราตึงหรือยืดเหยียดสุดเนี่ยครับ จะออกแรงได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าแขนไม่ว่าขาในมุมไหนของเราก็แล้วแต่นะฮะ อยากให้ออกแรงให้สุดหรือว่าตึงที่สุดนะครับผม เรื่องที่2ครับ เรื่องของการหมุนนะครับ เรื่องของการหมุนนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ยิ่งเราหมุนแรงเท่าไหร่และเร็วเท่าไหร่นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ระยะมากขึ้นนะครับ จะซิงก์กับเรื่องของข้อ1ก็คือการยืดเหยียดนะครับ ถ้าร่างกายเราหมุน ที่เป็นหมุนเลนส์ที่เร็วและสุดเนี่ย ทำให้ส่วนอื่นนะครับ หมุนและยืดเหยียดได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ drill ง่ายๆครับของการหมุนถ้าเรามี driver นะครับ ผมอยากให้เราเนี่ยกลับข้าง driver นะครับ เอาด้านหนักนะครับ ไว้ที่ตัวหรือหัวไว้ที่ตัวเนี่ย แล้วเหวี่ยง backswing โดยการที่เราเนี่ยไม่ใช้แขนเลย โดยเราหมุนตัวและเข้าปะทะนะครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ หรือถ้ามีเรื่องของ Impact Stick หรือเป็นเรื่องอุปกรณ์ในการช่วยสวิงเนี่ยจะดีมากเลยครับผม เราจะเช็คง่ายๆนะครับว่าเราจะเหวี่ยงแรงเหวี่ยงเบาได้ยังไง ถ้าเสียงของไม้นะครับที่แหกผ่านอากาศนะครับ เป็นเสียงที่ เด็ดขาดและเร็ว อันนี้คือเสียงที่มีความรุนแรงมากนะครับ ส่วนถ้าเวลาเรา back swing แล้วเราจะสวิงนะครับผม เสียงเนี่ยเป็นเสียงที่ ค่อยมากหรือว่าเกิดในช่วงของฝั่งขวาของ back swing เนี่ย จะถือว่าช้ามากครับผม พยายามให้เสียงเนี่ยเข้าปะทะเนี่ยเกิดตรงช่วง impact พอดี ความเร็วนะครับ ความเร็วนี่คืออะไร ความเร็วในการขึ้นไม้หรือลงไม้นะครับ ยิ่งขึ้นได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งลงได้เร็วเท่านั้นนะครับ บางทีเราขึ้นช้านะครับ แล้วเราลงช้าเนี่ย มันจะทำให้เราส่งผลได้เมื่อ เช่นในการ back swing นะครับ เวลาเราขึ้นมานะครับ ยิ่งเราเหวี่ยงได้เร็วนะครับ มันจะมีจังหวะในการ take ขึ้นและ take ลงนะครับทำให้เราเนี่ยตีได้ไกลขึ้นและรักษาจังหวะได้ดีมากขึ้นนะครับผม ส่วนที่4นะครับ เรื่องของมุมเข้านะฮะ มุมเข้าของเรานะครับ ถ้าเราตี driver นะครับ มุมเข้าเป็นมุมกดหรือว่า attack angle เนี่ยเป็นลบ จะทำให้ลูกต่ำ ลูกเนี่ยลอยในอากาศไม่นาน ลูกพุ่งกว่าทำให้ลูกตกเร็ว แล้วก็เกิดสปินสูงครับ ลองดูในมุมของ driver นะครับ ลักษณะนี้คือลูกกอล์ฟนะครับ ถ้ามุมที่เราเข้าปะทะนะครับเป็นมุมที่เสยขึ้น อันนี้ผมบอกเลยว่าไกลแน่นอนครับ แต่นักกอล์ฟหลาย ๆ ท่านนะครับ พยายามตี driver โดยการบี้ลูกกอล์ฟหรือว่ากดลง อันนี้เสียระยะแน่นอนครับ ข้อที่ 5 ครับ เรื่องของการหายใจนะครับ สังเกตไหมครับว่าการหายใจนี่สำคัญยังไง จริง ๆ การหายใจเนี่ยสำคัญทุกอย่างเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ไม่ว่าการใช้กำลังหรือว่านักยกน้ำหนักนะครับ ในการวิ่งก็แล้วแต่นะครับ สำคัญมาก เราควรจะ กลั้นหายใจ แล้วปล่อยพลังตอนที่ปะทะพอดี สังเกตไหมครับเวลาผมจะตีไกลบางทีแบบผมตีไปแล้วโดนปะทะลูกไปแล้วแล้วปล่อยเสียงออกมาหรือว่าเปล่งเสียงออกมาดังๆเพื่อ ลด pressure ในร่างกายตัวเองด้วยครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ เวลาเรากั้นหายใจสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราสามารถเกณฑ์พลังงานออกมาได้ แต่ตอนปล่อยเนี่ยก็คือให้ปล่อยเลือดเนี่ยสูบฉีดออกไปด้วยนะครับ 5 วิธีง่ายครับของผมในการตีไกลครับ อย่าไปดูกันครับ เวลาลงไม้นะครับ ที่ผมบอกว่ายืดเหยียดให้สุดครับ ทุกอย่างต้องเหยียดออกให้ตึงที่สุดในสุดแรง ไม่ว่าแขน ไม่ว่าขา ไม่ว่าสะโพกนะครับ ควรปล่อยพลังออกไปให้สุดนะครับ เพื่อ ปะทะไว้ที่ไม้นะครับ ผมเชื่อเลยครับท่านนักกอล์ฟจะมีคำถามมาว่าปกติเวลาเข้า Impact เนี่ยแขนเนี่ยขวาเราต้องงอเข้า Impact ครับเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าเราไม่เก็บแขนขวาเลยสำหรับนักกอล์ฟทั่วไปนะครับเขาจะยืดเหยียดโดยที่หัวไม้เนี่ย drop ลงมาที่นี่ครับลักษณะของการปล่อยนะครับ เป็นการยืดเหยียดเพื่อให้ไม้เนี่ย push ไปที่ลูกเป็นการจังหวะที่ extension พอดี ไม่ใช่เป็นการ hold ไว้ ถ้าลักษณะการ hold อย่างเงี้ยครับ ลองดูลักษณะหน้าไม้ครับ ลูกจะออกขวาและปลิ้น ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนสำคัญคือถ้าเรา push แรงออกไปได้เยอะ ระยะก็มาแน่นอนครับ2นะครับผมการหมุนตัวนะครับ ถ้าเราหมุนตัวได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยเร็วและแรง ทำให้เราเนี่ยตีได้ไกลขึ้น เวลาหมุนตัวนะฮะถ้าเราเช็คได้ยิ่งแรงเท่าไหร่ เสียงจะเกิดช่วงตรงนี้เยอะมากกว่า ยิ่งเสียงเกิดช่วงนี้เยอะนะครับแปลว่าเราตีเอาเกินไปครับ พยายามให้ช่วงผ่านพาตรงนี้ให้เร็วที่สุดและแรงที่สุดนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสียงจะเกิดทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าสมมติเราตีเบาหรือตีช้านะครับ เสียงจะเกิดทางฝั่งนี้ครับ ทางด้านขวามือครับ เรื่องของความเร็วนะครับผม การขึ้นลงไม้นะครับ ถ้าเรายิ่งขึ้นได้เร็วเท่าไหร่นะครับ ขากลับเนี่ยเราจะกลับได้เร็วได้มากกว่าเดิมครับ ถ้าเราขึ้นช้าเหมือนชาร์จพลังนะครับ บางที การลงไม้เนี่ยไม่ได้แรงอย่างที่คิดนะครับ ลักษณะการขึ้นนะครับ เหมือนเราเหวี่ยงไม้ไปด้านหน้านะครับ แล้วเหวี่ยงขึ้น เห็นไหมครับ มันจะลงได้เร็วกว่าครับผม เรื่องที่4นะครับเรื่องของมุมเข้านะครับถ้ามุมเข้าเนี่ยเป็นมุมที่หงายขึ้นเนี่ยลูกเนี่ยจะลอยได้มากกว่าและทำระยะได้มากกว่ามุมกดนะครับลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นมุมที่เสยขึ้นหรือหงายขึ้นนะครับ driver เนี่ยจะเข้าไปลักษณะนี้ แล้วลอยขึ้นเข้าไปโดนปะทะลูกนะครับมุมนี้นะครับเป็นมุมที่ได้ระยะมากกว่ามุมที่เป็นมุมกดในลักษณะนี้ครับ เพราะยิ่งถ้าเราตีกดเท่าไหร่นะครับระยะมันก็จะเสียมากขึ้นนะฮะ ยิ่งเรากดพอเราบอกว่าเราตีแรงพยายามเค้นเนี่ย ทุกอย่างนะครับ จะพยายามเค้นไปที่บอลทำให้เราเนี่ยไม่ได้ระยะครับผมมุมเข้านะครับถ้าเป็นมุมลักษณะที่เชิดขึ้นนะครับหรือว่าลอยขึ้นนะครับเป็นมุมนี้จะเป็นมุมที่ไกลนะครับแต่ถ้าเป็นมุมที่กดลงเนี่ย หรือว่ากดลงนะฮะ จะได้ระยะที่ต่ำลงกว่าเพราะว่ามุมกดเนี่ยทำให้ลูกเสียระยะ ลอยไม่ได้ระยะด้วยนะฮะพอเราบอกว่าเราตีหรือว่าเค้นหรือว่าออกแรงนะฮะ ลักษณะการตีของท่านผู้ชมนะฮะหรือว่าทุกท่านจะเป็นมุมที่ กดลงมาครับผม ปรับให้เป็นมุมเสยได้นะครับจะได้ระยะมากขึ้นครับเรื่องที่5ครับการหายใจนะครับการหายใจของผมนะครับเป็นการกั้นหายใจระหว่างการขึ้นไม้แต่พอเวลาเราปะทะไปแล้วเนี่ย ผมจะปล่อยลมหายใจหรือเปล่งเสียงมาเพื่อ เขาเรียกอะไรครับเพื่ออรรถรสและความมันเปล่าครับจริงๆคือไม่อยากให้ร่างกายรู้สึกอึดอัดมากจนเกินไปนะครับเราปะทะบอลไปแล้วเราออกแรงไปแล้วเรา เปล่งเสียงหรือว่าปล่อยพลังปล่อยอากาศออกได้เลยนะครับในลักษณะนี้นะครับ ขึ้นไม้นะครับกั้นหายใจครับเวลาลงปุ๊บเวลาผมปล่อยคือ จังหวะที่เอา Impact ลูกไปแล้วนะครับ ผมปล่อยลมหายใจออกไปเลยครับ5 วิธีตีไกลที่ผมสรุปมาตรงเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาลองใช้กับลูกนี้ลูกเดียวเลยครับไปดูกันครับ